โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีค่ะวันนี้ฟ้าพามาร้านที่มัทฉะทีไทม์ไปกันเลย ในร้านก็จะเป็นบรรยากาศ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมญี่ปุ่น มีให้เลือกหลากหลายเลย น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ฟ้าพามาดูสวนเซนข้างๆร้านนะ ดูหน้าฟ้าไปก่อน หนึ่งสองสามแชะแชะ สวนเซนก็จะตกแต่งด้วยหินกับน้ำพุเล็กๆนะ มีไอน้ำลอยจากน้ำพุ เมนูเครื่องดื่มก็จะมีประมาณนี้ ภายในร้านก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยชงชามัทฉะนะที่เขาเอาไว้โชว์ เดินเข้าไปในร้านก็จะเป็นที่ให้เลือกนั่งนะ นั่งรวมนั่งบาร์ ส่วนนี้ก็จะตกแต่งด้วยถ้วยชา นั่งบาร์ก็จะได้วิวสวนเซนนะ เห็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นมากเลยอะแบบเหมือนไม่ได้อยู่เชียงใหม่ ไปชิมชากัน ว้าว ชาหอมหอม หืมเข้มข้นสุดๆ ไอศครีมซากุระ ชาเขียวมัทฉะเย็น สายชาเขียวต้องชอบแน่นอน ก่อนกลับก็ขอถ่ายรูป feel ญี่ปุ่นหน่อย เชะเชะ さよなら บ๊ายบาย。